สูตรลับที่ไม่ลับ <laughs> เออเอาจริงมันก็เป็นเทคนิคในการที่เราจะเอาฉายา no damage นั่นเองเนาะเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมรู้กันการจะเอาฉายา no damage เราต้องเล่นโซโล่นะครับผมในโหมด Nightmare เล่นคนเดียวห้ามโดน damage เลยนะครับผมนะเรียกได้ว่ามันยากมากๆเลยเนาะเออถ้าถ้าคนดูใช้ bug ทันก็จะได้ฉายาแบบง่ายๆใช่ไหมผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ bug ทั้งหมดนะมันโดนแก้หมดแล้วนะผมได้ไปลองเล่นมานะผมมันก็แบบโอ้โหยากแบบสุดๆไปเลยเนาะซึ่งสูตรในวันนี้ที่เราจะไปทำกันเราก็จะใช้อาวุธหายากสองอันเลยนะผมก็ไม่เชิงหายากหรอกแค่มันต้องเก็บตังค์เยอะนะก็จะเป็นเคียวกับทางด้านของดาบคู่นั่นเองนะครับผมเนี่ยคุณผู้ชม speed ของเราเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม max เลือดให้สิบหน่วยนะครับผมแต่ max เลือดนี่เราไม่สนใจหรอกเราห้ามโดน damage เลยนะผมเราเอาแค่ speed นั่นเองนะผมส่วนนิสัยก็ผมเอาไปแวมไพร์นะผมมันจะมีวิ่งเร็วไปเนาะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเราใช้เป็น undead ก็ได้นะครับผมอ่าอยู่ไหนวะอันนี้นี่เราใช้เป็น undead ก็ได้ผม undead จะมีความสามารถในการลด cooldown skill เนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้เรานั่นเองนะครับผมเราใช้เป็น undead หรือแวมไพร์ก็ได้นะครับผมเราเอาวิ่งเร็วๆไปเนาะ ซึ่งตัวพระเอกของเราก็จะอยู่ที่เคียวเลยนะครับผม นี่เลยนะผมเคียว เคียวมี skill ตีไกลสองท่านะครับผมแอบก็จะลองไปเอาฉายานี้กันนะซึ่งเอาจริงผมก็เล่นไปหลายรอบแล้วครับผมก็คือพลาดไปหลายรอบเหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคก่อนนะครับอ่ะเทคนิคที่ผมจะเล่นนี่ก็จะไปเล่นด่านท่อระบายน้ำนะครับผมด่านโรงเรียนผมไม่ถนัดอะ <laughs> ที่มันแคบนะผมที่วิ่งมันแคบผมเลยเล่นด่านท่อระบายน้ำแล้วกันเนาะมันแบบเออที่มันค่อนข้างไกลแต่ว่ามันจะยากตอนที่เรากว่าจะไปถึงด่านสุดท้ายเนาะ แต่สุดท้ายเราวิ่งวนไปวิ่งวนมามันได้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะคุณผู้ชม อ่ะแต่ถ้าเนี่ย พอมาอยู่ในเนี้ยอ่ะอย่างแรกที่คุณผู้ชมต้องทำก็คือสลับอาวุธนะครับผมให้ skill มันรีนะครับผมเนี่ยสลับอาวุธไปนะครับผมแล้วเราก็รอ skill นะครับผม อ่ะรอ skill ไปก่อน ดึบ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 นะครับ อ่ะรอ skill นะครับผม key หลักจะอยู่ที่เคียวนะครับผมเคียวมันมี skill X กับ skill C เนาะมันสามารถตีทะลุกำแพงได้นะครับผมเนี่ย ก็แบบค่อยๆตีไปนะครับ ดึบดึบดึบ อ่ะอันนี้เคียวมาแล้วหนึ่งอ่ะเราเช็คก่อนนะครับผมวิธีการเช็คก็ให้เรามาอยู่ริมริมขวาหรือริมซ้ายก็ได้นะครับผมอย่าอยู่ใกล้ประตูมากนะครับอ่ะอันนี้มีมอนแล้วก็อยู่นี่มอนเลื่อนมอนอยู่นี่แล้วก็ตีตรงนี้นะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ skill Z เอ้ย skill X <laughs> skill X เช็คไปนะครับผมอ่ะ อุ๊ยโอ้โห ไอตัวพ่อครัว ห่วย ไม่ <laughs> เป็นไรนะผมอ่ะเอาใหม่แล้วก็เล่นเหมือนเดิมครับผมนี่เราเช็คห้องไปนะครับผมสองถึงสามครั้งก็ได้ครับผมถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจเดี๋ยวเป็นเหมือนผมแบบเมื่อกี้นะครับ <laughs> อ่ะอ่ะรอบนี้มีหนูนะครับผมอ่ะเราเช็คไป ปึ๊บอ่ะหลายๆรอบเลย เราหลายๆรอบเลยนะครับนี่กันกันไว้เลยนะเดี๋ยวโดนพ่อครัวแบบเมื่อกี้อีกนะครับ ก่อนเราจะเข้าห้องเราก็กดล่างโคนไปก็ได้เนาะแต่เมื่อกี้เอ่อเชฟมันไปแอบอยู่มุมไหนวะทำไมผม skill ไม่โดน มันมีเลือดเลือดเยอะอยู่ตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวระเบิดไม่ก็เป็น ตัวของแวมไพร์นะผมซอมบี้แวมไพร์ อันนี้น่าจะเป็นหนูนะครับวิ่งเร็วๆเห็นไหม ไม่ตายด้วยอ่ะ ลอง ไก่หนูโอเคระเบิดเชฟอีกแล้วโอ้โหโอเคมันใช้ skill ไปแล้วนะครับ อืม โอเครอด รอดจากตอนนี้ไปได้แล้วอืม เช็คอีกรอบนะผมเนี่ยแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยทุกห้องนะผมไปช้าๆไม่ต้องรีบก็ได้นะครับอืมถ้าจะเอาฉายา ตัวนี้มีตัวเลือดเยอะตัวหนึ่งก็เป็นด็อกเตอร์นะครับผมนี่ด็อกเตอร์ <laughs> โอ้โหใช้ bug ใช้ bug ดูทะลุอ่ะเราสามารถส่งร่างโคลนไปได้ไหม นี่โอ้ส่งร่างโคลนไปแล้วครับผมไปทีละห้องครับ นี่แล้วก็เล่นไปอย่างนี้นะครับผมจนกว่าจะถึงด่านที่มันเป็นด่านเอ่อสุดท้ายนะครับผมด่านสุดท้ายมันก็ เอ เอฟ เค ไม่ได้เหมือนกันครับผมเฮ้ย นี่ครับผมมันจะมีด่านที่มันมีบอสอยู่เนาะนี่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ก็ค่อยๆตีได้นะครับ วิธีตีก็ง่ายๆครับผมเราก็ปล่อยร่างโคลนก่อนเนาะ เปิด อ่ะ อุ้ยมีเชฟด้วย นี่แหละงานยากนะครับ พุ่งไปข้างหลังครับผมคุณผู้ชมพุ่งไปหาเชฟ หาเชฟก่อนครับ โอเค ทีนี้ตัวใหญ่เราจะสู้เขายังไงก็ง่ายๆครับผมแล้วก็ ถอยห่างครับผม นี่ skill ไปนะครับผมรอ skill มาแล้วเราพุ่งผ่านตัวเขาปึ๊บนี่เราก็จะไม่โดน damage เนาะเราก็เล่นอย่างนี้ค่อยๆไปนะครับ ถ้าเราเคลียร์ลูกน้องหมดแล้วเนาะก็ค่อยเล่น อ่า bug แล้ว หนึ่งทีก่อน อ่า อ่าเอ้ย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 เดินมาได้ไง ปุ๊บหลบ นะครับ ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมรีบคุณผู้ชมจานติก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องดองไว้ ผมดองไว้เผื่อไปใช้ในภายภาคหน้านะครับผมแล้วค่อยเล่นอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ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 ไป โอเค ตายไหม อ่ะยังไม่ตาย ชึบ อ่ะอันนี้คือตายแล้วนะผมเนี่ยแล้วคุณผู้ชมก็ทำงี้ไปเรื่อยนะครับผมเนี่ย loop ไปเรื่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปอยู่ตรงนี้อ่ะคุณผู้ชมก็ loop ไปเรื่อย skill check ไปนะครับผมเฮ้ยไม่มีทำไมไม่มีกัน มันต้องมีสิอ่าเดี๋ยวเราใช้ร่างโคลนไปตรวจ มีไหม เฮ้ยไม่มีได้ไง เฮ้ยมีอยู่สิ อ๋อนู่นไงร่างโคลนผมฟันอยู่นะครับผม ปึ๊บโอเค ไป ตืด วายอ๋อเหลือแต่ซอมบี้ธรรมดาแล้วนะครับผม ก็ skill เคลียร์ไปเลยนะครับปืด โอเค อ่ะยังเหลือตัวหนึ่งเหรอ อ้าวโอ้โหยังเหลือเยอะเลยนะครับอยู่นู่น เรา skill check กำแพงแล้วก็ดูเลือดมอนด้วยนะผมว่ามอนตัวไหนเลือดน้อยเลือดเยอะ ถ้ามันตัวที่มันเป็นซอมบี้ธรรมดาพอมันโดน skill เราไปมันจะเหลือหน่อยนึงเนาะ นี่ เสร็จปุ๊บก็ตัดปึ้งนี่แล้วก็ไปผ่านด่านต่อไปนะผม นะเดี๋ยวผมจะตัดไปตรงไอ้ตรงด่านสุดท้ายของด่านท่อเลยนะครับผมเนี่ยที่มันเป็นจุดที่เราต้องเปิดเครื่องนะครับผมนี่แล้วก็เขาเอาบันไดออกมาแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับคนดูแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมนี่เลย เห็นได้ว่าเห็นไหมบันไดหายไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีบันไดอีกต่อไปนะครับผมไม่สามารถ เอ เอฟ เค ได้แล้วด้วยนะครับเราต้องลงไปกดไอ้หม้อแปลงข้างล่างนะผมเราไม่สามารถกดหม้อแปลงตรงนี้ได้เนาะนี่ถ้าถ้าเขาปรับให้กดหม้อแปลงตรงนี้ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยยืนข้างบนก็พอนะครับ <laughs> ซอมบี้มันจะสแปมเกิดบนนี้เลยนะครับผมนี่ไอ้บนข้างบนนี่อะไรครับผมเนี่ย ผมไม่มีวิ่งมาข้างหลังใช่ไหมนะครับผม ก็ถ้าเราลงไปแล้วเราจะไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีกแล้วนะครับผมนี่ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็คือ ulti ของเคียวนะครับผมแล้วก็พอมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็ทำใจนะครับผมเตรียมตัวนะครับผมที่เราจะลงไปวิ่งหนีซอมบี้หลายๆตัวนะครับผมนะครับผมอ่ะเราก็ต้องเช็ค ping ด้วยผมว่ารอบนี้ ping หรือเปล่านะครับผมเช็คก่อนนะครับผม control เอฟ เจ็ด นะครับผม โอเครอบนี้ไม่ ping นะผมอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับผมอ่าหกสิบอ่าประมาณนี้ก็ยังได้อยู่นะครับผมยังถือว่าเล่นได้นะครับอืมเราเดี๋ยวเราลงไปเลยเนาะ เรารวบมอนมาก่อนนะครับ โอเคก็กด dash โบ หมดนะครับอืม ทีนี้แหละเราก็ต้อง กดตัวนี้นะครับอ่า ต่อไปจะเป็นลายวิ่งนะผมลายวิ่งผมจะวิ่งเข้านี่นะครับผมเนี่ยวิ่งวิ่งมุมนี้นะครับผมเนี่ยทั้งสี่มุมเลยนะครับผมเพราะว่ามุมวิ่งมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมโอเค เริ่มกันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ต่อเวลาวิ่งเนี่ยเราพยายามเอาเคียวใช้ skill ระยะไกลไปด้วยเนาะอุ้ยเกือบ นะครับ ดูมอนดีๆเนาะว่ามอนมันดักหน้าเราไหมอะไรอย่างงี้นะครับผม ผมมีสูตรมาด้วยนะครับผมก็ตอนเวลาเราวิ่งกระโดดเนี่ยมันจะกระโดดได้แป๊บเดียวใช่ไหมแต่ถ้าคุณผู้ชมกดกระโดดแดดข้าง เห็นไหม อ่ากระโดดได้รัวเลยนะครับผมอ่าเนี่ยผมไปเลย นี่แค่นี้คุณผู้ชมก็จะกระโดดได้รัวๆแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็อย่าลืมเอาเคียวเนี่ยมาตีไกลด้วยครับผมนี่เป็นการลดเลือดของมอนนะครับผม ไป รอบนี้ผมเหมือนเรียงมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณผู้ชมเก็บไอ้เกรดแวมไพร์มาด้วยเนาะมันจะได้วิ่งเร็วๆได้นะครับ ตอนนี้ตัวพิเศษมันยังไม่มาเนาะเพิ่ง ยังไม่ถึงนาทีเลย อุ้ยจ้าเกือบโดนดิจิตอลไปครับ เราจะทำได้ไหม ยังไม่โดน damage นะครับอุ้ยจ้า นี่นะครับผมตัวนี้มาเราต้องฆ่าเขาก่อนนะครับผม โอเคพอเราฆ่าเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ bug เหมือนเดิม dash ข้างแล้วก็กระโดดรัว โอเคมาอีกตัวอุ้ยจะปั๊บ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 เกือบไปแล้ว <laughs> ตัวระเบิดนะครับผมอันตราย ใช้ skill นี้ก็ได้พุ่งไปข้างหน้านะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ skill C เนาะเพราะว่า skill C มันจะแบบเอ่อทำให้เราหยุดนิ่งๆ เราใช้ X ก็ได้นะครับผมปล่อยหลังปนไป ครับ รอนะผมแค่นี้เราก็วิ่งรอเวลาหมดเลยครับผม อย่าไปตีเยอะ <laughs> อย่าไปตีเยอะแต่ก็ตัดต่อไปหน่อยก็ได้ครับผมเผื่อเราใช้ ulti ในการยื้อเวลานะครับผม อ่ะ ปึ๊บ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 โดดโดดไปโดดไปครับคุณผู้ชม ฟับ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  ไปอยู่ครับผมอ่ะกุ๊กมา กุ๊กมาเราหากุ๊กก่อนเลย จึ๊บไปทางนั้นเยอะ ไปแล้วครับ เราเป็นเคียวครับผม skill X บืบ skill Z ไปแล้ว หลบ ไปครับ โอเคหนึ่งนาทีสุดท้ายครับผมคุณผู้ชม เราจะทำได้ไหมชุบ ครับโดดโดดโดดนะครับผมแม่ โดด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 ไปโดดไปครับผม กุ๊กอีกแล้ว สไลด์เลย อันตีเคลียร์ไปเลย แบม พุ่งไปข้างหน้าครับผม โอเค ติดเสาด้วยว้าย ไม่มีแวมไพร์เว้ยอ่ะเคลียร์ข้างหลังก่อน ดีนะตอนนี้เรายังไม่เจอหนูนะครับผม เจอหนูมันกระโดดใส่ได้นะครับ บอสใหญ่มาแล้วนะครับผมอีกนิดเดียวเราจะรอดแล้วนะครับผมคุณผู้ชม โอเคอันนี้คือซอมบี้หมดแล้วนะครับผมเราจะรอดแล้วครับ เรียบร้อยครับ no damage ไปแล้วครับผม โอเคแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ นี่ครับผมได้แล้วมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมีฉายาเท่ๆแล้วนะครับผมนี่เลย นะครับผมเนี่ยก็ถ้าเทคนิคของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับผมคุณผู้ชม